ทริคดีๆ ที่พ่อแม่ควรรู้เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆ ดาวน์โหลดแอปที่ไม่เหมาะสมทำได้ง่ายๆ แค่ สาม ขั้นตอน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆ เทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับไฟเช่นเคยค่ะ หากจะพูดถึงในปัจจุบันนี้นะคะ เด็กๆ หลายๆ คนเนี่ยก็เริ่มจะใช้งานสมาร์ทโฟนกันเป็นแทบทุกคนเลยก็ว่าได้ค่ะ และสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้เกือบทุกเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับเน็ตมือถือ สี่จี หรือ Wi-Fi ซึ่งก็ทำให้เด็กๆนะคะ สามารถเข้าไปรับชมเนื้อหาต่างๆ ได้ทุกประเภทนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะจึงทำให้ผู้ปกครองหลายๆ คนเนี่ยเกิดความกังวลที่ว่ากลัวว่าเด็กๆเนี่ยจะเข้าไปดาวน์โหลดแอปที่ไม่เหมาะสมกับวัยมาใช้งานกันใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ เพราะวันนี้ค่ะฟ้ามีทริคดีๆในการป้องกันเพื่อไม่ให้เด็กๆนะคะ เข้าไปดาวน์โหลดแอปที่ไม่เหมาะสมกับวัยมาฝากกันค่ะ และวิธีป้องกันเพื่อไม่ให้เด็กๆดาวน์โหลดแอปที่ไม่เหมาะสมบน Google Play Store ก็สามารถทำได้ง่ายๆตาม สาม ขั้นตอนนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ค่ะ ให้เราเข้าที่แอป Play Store ค่ะ หลังจากนั้นค่ะแตะไปที่โปรไฟล์ และเลือกไปที่การตั้งค่าค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ แตะไปที่ครอบครัวค่ะ และเลือกการควบคุมโดยผู้ปกครองค่ะ ขั้นตอนที่ สอง เปิดการควบคุมโดยผู้ปกครองที่ปิดอยู่ค่ะ ให้เราแตะเปิดที่สวิตช์ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้สร้างพินรหัส สี่ ตัวค่ะ และกดตกลงค่ะ และใส่รหัสยืนยันพินอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็กดตกลงค่ะ ขั้นตอนที่ สาม เลือกประเภทช่วงอายุที่ต้องการได้เลย ให้เรานะคะ แตะไปที่แอปและเกมค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราสามารถเลือกประเภทช่วงอายุได้เลยค่ะ เมื่อเลือกประเภทเสร็จแล้วนะคะ ให้กดบันทึกได้เลยค่ะ เพียง สาม ขั้นตอนนี้นะคะ ก็สามารถป้องกันไม่ให้เด็กๆ ดาวน์โหลดแอปที่ไม่เหมาะสมบน Google Play Store ได้แล้วค่ะ หากชอบทริคดีๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆ เทรนด์ใหม่ๆ ที่คุณก็ทำได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V ได้เหมือนเดิมค่ะ